สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิชวนพี่น้องมาหาเบิ่งผักผลไม้ในร้านห้างของฝรั่งจ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นส้มโอจ้าพี่น้อง ผักผลไม้ต่างๆเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ลูกแพรจ้า ลูกแพรยาว แต่มื้อนี้บ่งามเลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าจ้า เคยซื้อมากิน ด้านนี้ก็เป็นบักม่วงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลูกบ่งามปานใด ผักผลไม้ อันนี้ก็เป็นทับทิมจ้า ผลไม้มีให้เลือกซื้อเลือกกินหลากหลายจ้ะพี่น้อง แก้วมังกรจ้า นี่ก็เป็นลูกพลับจ้า ห้างที่พิมพ์เข้ามามื้อนี้ก็เป็นห้างที่เข้าอยู่ประจำเลยจ้ะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อจ้ะพี่น้อง กล้วย อันนี้ก็เป็นหอม โซนนี้ก็เป็นโซนผักสดจ้ะพี่น้อง หอมแครอท ผัก ผักชีจีน กำงามๆจ้ะพี่น้อง แล้วอันนี้สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ฝรั่ง ผัก ผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ต้นตั้งโอตั้งฉ่าย อันนี้ก็แตงกวา แตงกวาลูกน้อยๆแซ่บๆจ้า แต่ส่วนมากพิมพ์ก็สิซื้อนี่จ้ะ แตงใหญ่ๆยาวๆ เอามาตำกินจ้ะพี่น้อง ราคาก็ประหยัดกว่ากันจ้ะ นี่บักเขือม่วงจ้ะ ผักก็มีให้กิน ผลไม้ก็มีให้กินหลากหลาย อันนี้คือบวบฝรั่งจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเอามาวาง คะกันรวมกันอยู่ในนี่เลยจ้ะ นี่เผือกจ้ะพี่น้อง ถัดมานี่พริก เพิ่นว่าเผ็ดขนาดพริกอันนี้จ้ะ พอแล้วหมากสีดาหรือว่าหมากฝรั่งจ้ะพี่น้อง แต่ก็บ่เคยซื้อกินจักเทื่อเด้อ รสชาติเขาก็อาจจะคือหมากฝรั่งบ้านเราล่ะจ้ะ พิมพ์ว่า มื้อนี้มีอ้อยพร้อม นี่ขมิ้นจ้ะ อ่า บักนาว นี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่บ่เคยเห็นเป็นพวงเป็นช่อใหญ่จ้ะ มะละกอหรือว่าบักหุ่ง เงาะก็มีจ้ะ แต่ลูกบ่งามปานใด มาด้านนี้ก็สิมีบักพร้าว แล้วก็มันสำปะหลัง มันเทศ กล้วยจ้ะพี่น้อง ผักก็มีให้เลือกซื้อเลือกกินหลากหลายจ้า อันนี้ก็เป็นโซนของไทย วุ้นเส้นตานี่แซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นโซนน้อยๆจ้า โซนนี้ก็สิมีพวกพริกแกงไทย พวกอาหารไทยจ้ะ นี่กุ้งจ้ะพี่น้อง แพ็คนี่ถูกๆจ้า เก้าสิบกว่าโครน ปลาตัวใหญ่ๆเลยจ้ะมื้อนี้ ขาดบ่ได้คืออันนี้จ้ะ ปลานิลบ่ขาดบ้าน ของแซ่บจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหอย แล้วก็ปลาหมึกจ้า มื้อนี้มาคนเดียว ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ ห้างที่พิมพ์มาเข้ามื้อนี้ก็เป็นห้างขนาดกลางจ้ะ บ่ใหญ่เกินบ่น้อยเกิน ของก็มีหลากหลายให้ได้เลือกซื้อจ้ะพี่น้อง สำหรับด้านนี้ก็เป็นพวกหมู ไก่ เนื้อ เนื้อแกะ เนื้องัว เนื้อหมู ไก่จ้ะ พวกเครื่องใน พวกอิหยัง พอมาด้านนี้ก็เป็นโซนของปลาจ้ะ มื้อนี้มีปลาสดโตใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง โตนี้น่าจะสองโลกว่าเลยจ้ะพี่น้อง ปลาสดสดโตใหญ่ขนาดจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ซื้อของเสร็จแล้วออกมาด้านนอก อันนี้ตลาดนัดด้านนอกของห้างจ้ะ ก็สิขายผลหมากรากไม้ผักต่างๆจ้ะ แต่ว่าบ่มีพวกเนื้อสัตว์จ้ะที่เขาขายด้านนอก อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตลาดนัดของคนแขกจะเป็นเป็นคนมาขาย ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง บรรยากาศกลับบ้านก็ประมาณนี้เลยจ้ะ หิมะก็ยังอ่ามีหลงเหลือให้ได้เห็นจ้ะ การย่างก็บ่ได้ย่างเทิงถนนพอปานใดจ้ะ ส่วนมากสิย่างขอบขอบถนน เพราะว่าตรงถนนเลยมันยังเป็นอ่าหิมะเป็นน้ำแข็ง อาจจะลื่นได้เนาะจ้ะ นี่ถนนสายหลักเมื่อกี้เขาเฮ็ดให้สำหรับคนเดินเขาก็เลยสิทำความสะอาด นี่ทางกลับบ้านของพิมพ์จ้ะพี่น้อง ย่างก็ใส่ความระมัดระวัง บรรยากาศก็สวยงามแต่ว่าหนาวจ้ะพี่น้อง นี่พิมพ์ถ่ายด้านหลังลงไปเริ่มๆพู้นตึกสูงๆบนทางพิมพ์ไปตลาดห้างจ้ะ ใส่ระยะเวลาไปกลับก็สิประมาณสามกิโลเลยจ้ะพี่น้อง นี่มาฮอดป่าเทิงภูเขาบ่มีหิมะจ้ะตรงนี้ใกล้ฮอดบ้านแล้ว พิมพ์ก็ได้ของมามาเบิ่งกันจ้า นี่ของที่พิมพ์ได้มา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า